นะครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็เป๋นวันตี้นัดอุ้ยแม่อุ้ยมาเอาต้นไม้ต้นตอกนะครับเนาะ นี่ก็เป๋นตั๋วอย่างหื้อเปิ้นผ่อนะครับ นี่ก่ำลังเตรียมสถานที่นะครับ ทำแบบวิธีก๋านง่ายๆ นี่ เตรียมเรียบร้อยละ นี่เป๋นมะเขือ แจกสามชนิดตวยกั๋น มะเขือกับผักสลัด อันนี้เป๋นตั๋วอย่างนะ อันนี้ทำตี้บ้านร่องครกนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา อันนี้ก็ปลูกไปแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็จะพยายามจะ เป้าหมายคือทั้งหมด 30 ครอบครัวตวยกั๋น ร่วมกับ รพ.สต. นะครับ อันนี้ก็เป๋นตั๋วอย่างตี้เฮาทำไปนะครับเนาะ นี่ ตั๋วอย่าง เป๋นก๋านทำสวนนะครับเนาะ นะครับ ก็ได้เสนอไอเดียอย่างหื้อเปิ้นไปละนะครับ อันนี้ตั๋วอย่างปลูกผักในกระถางนะครับ จะเน้นในกลุ่มตี้เป๋น CG ในใจ๊กางเกงยีนก็ได้นะครับเนาะ นี่เป๋นมะเขือในกระถางนะครับ นี่ทำก็เป๋นมะเขือเจ้าพระยา มะเขืออย่างต่างๆ นะครับ ตี้เปิ้นกิ๋นในชุมชนนะครับเนาะ อันนี้ปลูกไปแล้วมันออกเองนะครับ ต๋อนนี้ก็สามารถสร้างรายได้หื้อกับชุมชนได้นะครับ ผลิตแล้วก็ทำแต๊นะครับเนาะ อันนี้จะเน้นสวนในกลุ่ม CG CM อย่างต่างๆ นะครับเนาะ เนี่ยก็จะเป๋นลักษณะจี้เลยนะครับเนาะ อันนี้เป๋นตั๋วอย่างนะครับ เฮาจะใจ๊เวลาทำ นี่เป๋นแค่เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวจะทำเพิ่มเติมอยู่นะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็เป๋นผักสลัด ใหญ่ขนาดเลย นี่ปลูกปื้นต้นไม้ต้นตอกนะครับ นี่ บ่ได้ยุ่งยากหยังเลยเนาะ สามารถสร้างรายได้ขายกู้วันได้นะครับ นี่ พริก ย้ายได้นะครับเนาะ นี่เป๋นจี้เป๋นพื้นที่นะครับ ก็คลิปนี้ขอ
ว่าแต่ปลายทางเห็นแน่ก็เอา โหดบ่คักต้นไม้
อันนี้ปลูกได้หมดน่ะ ตี้จริงปลูกน้อยเดียวก็ได้ ใจ๊ไต้ใจ๊เตยอย่างก็ได้ มันมีหลายวิธีเนาะ
อันนี้บ่ต้องกระเบื้องก็ได้ เป๋นปุ้น ปุ้นก็เอาผ้าเอา มันอันสามสา ใบสามสา
ใบจามจุรี
หมักไว้เนาะ
เออ
ก็บ่หมักเก่า มีจะป้อม
ผสมปลูกเลย
ผสมเลย เดี๋ยวกะลงอันนี้กี่เดือนนี่ออกลูกนี่
อ๋อ ลูกนี่ประมาณ 2 เดือนนี่
2 เดือนนะ นะครับ อันนี้เฮาเป๋นก๋านมาดูระบบน้ำเนาะ ลองไปดูนี่ครับ นี่นะครับ มันเฮาก็สามารถทำได้นะครับเนาะ นี่ ใจ๊ระบบน้ำไปเลยนะครับเนาะ นี่ อาหารของผักก็คือน้ำเนาะ เฮาต้องดูแลมันหน่อย เหมือนกับคนก็ต้องกิ๋นข้าวเนาะ ใส่ปุ๋งใส่ปุ๋ยนะครับ ยกเนาะ ขอดู นี่จัดงามนะ หันก่อนนี่ ตี้จริงเฮาอาจจะเพาะอี้ขายก็ได้ ใผจะบ่เอาหั้น เดี๋ยวจะเอายาคืนมาหื้อพ่อ เอา ผมอยู่โป๋ง เดี๋ยวไปขายหมูตี้เมืองโป๋งเลยเนาะ ผมเนี่ย บ้านมียาคืนเยอะนะครับเนาะ นะครับ นี่ก็อธิบายนะครับ นั่งแบบธรรมชาติเลยวันนี้นะครับ นะ
เดี๋ยวถ้าบ้านใหม่เขา
เนี่ยนะครับ
อย่ามาฮื้อ แฟนมาลักพอว่า เออ มาพอเลย จะบอกเลย จะบอกเลยว่า
ดกดีนะเนาะ
งามก็เดี๋ยวแจกครับ แจกครับ
ดกเนี่ย
อันนี้ช่วงของรายการตี้แจกก้าไม้นะครับเนาะ ตี้จะหื้อพัฒนาสวนหอมผญานะครับ หื้อกับบ้านร่องครกใต้นะครับ นี่นะครับ อันนี้พริกงามขนาดเลยนะครับ ใจ๊เวลาประมาณกับเดือน 2 เดือนเหมือนกั๋น ใจ๊ได้ทั้งปี๋เนาะ ส่วนมากนะครับ อันนี้เป๋นพริกนะครับ
อันนี้เรดปัตตาเวีย สีแดงนี่เรดปัตตาเวีย อันนั้นเรดโอ๊ก
เอานี่